อื้อฮือ สวยงามเลย
สวัสดีค่ะ เฟื่องฟ้า Channel นะคะ วันนี้พามาดูวิธีจับปลาที่บ่อบ้านพี่สาวกับพี่เขยจังหวัดสระแก้วนะคะ ช่วงนี้เฟื่องก็ไม่ได้กลับสระแก้วเลยค่ะ นี่ก็ปีกว่าๆแล้วนะคะ ดีวันนี้หลานสาวไปเยี่ยมพ่อแม่ก็เลยได้ขอคลิปกับหลานมาค่ะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นพ่อตากับลูกเขยค่ะ ที่อยู่ในน้ำนี้ก็เป็นพี่เขยเฟื่องเองนะคะ บ่อนี้ของพี่เขยเฟื่องนะคะ ก็อยู่ที่บ้านใหม่ไทยพัฒนาค่ะ ตำบลท่าเกษม อำเภอสระแก้วนะคะ
โอ้โฮ
เป็นการขยายพันธุ์ปลานิลนะคะ จับปลานิลไปขยายพันธุ์ต่อที่บ่อบ้านลูกเขยนะคะ อำเภออรัญจังหวัดสระแก้วเช่นกันค่ะ
เปิดตอมๆอย่าฝ่าดึงออกมาไกลเลย เออหัดลงมาเลย
ค่อยๆดึงแหขึ้นมานะคะ โอ้ มาดูตัวปลากันค่ะ
นี่พอเราเดี๋ยวตายนะ
อืม
ก็ได้เยอะอยู่นะคะ นี่ก็จะเก็บลงไว้ในถังนะคะ ใส่น้ำไว้ค่ะ
ตัวใหญ่เลย ฮะ
ไปสนาม
นี่ก็เป็นการหว่านแหรอบที่สองนะคะ
คือบ่ถอดเกิบ
เป็นการทำงานของพ่อตากับลูกเขยนะคะ เป็นภาพที่น่ารักมากค่ะ พ่อตาหว่านลงไปนะคะ ลูกเขยก็ช่วยดึงค่ะ พี่สาวเฟื่องก็ยืนให้กำลังใจด้วยค่ะรอบที่สองก็ยังได้เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตัวปลานะคะ เอาไปใส่ถังไว้ค่ะ
ตัวนี้
ไปข้างนอกออกไปข้างนอกหัดรอใบใหม่ให้หน่อยนึง มาหลายๆเลย
ก่อนจะหว่านแหนะคะ พี่สาวเฟื่องก็ก็จะเอาหัวอาหารค่ะ โรยๆไว้ที่ริมขอบๆบ่อนะคะ แล้วก็ค่อยหว่านลงไปค่ะ นี่ก็เป็นการหว่านแหรอบที่สามนะคะ สวยงามมากค่ะ
เราจะรอเลาะลง อ้าว คือบ่ถอดเกิบ
พ่อตาแม่ยาย ลูกสาวแล้วก็ลูกเขยนะคะ
มันไม่ถอดเกิบ
นี่ค่ะเป็นการทำงานร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ลูกสาวก็เป็นคนถ่ายคลิปค่ะ เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นมากค่ะ
ค่อยดึงค่อยที่ซ้อม
เฟื่องก็คิดถึงบรรยากาศที่สระแก้วนะคะ ก็เลยได้ขอคลิปกับหลานสาวมาให้เพื่อนๆได้รับชม ถ้าเฟื่องได้กลับบ้านก็เดี๋ยวจะเก็บคลิปบรรยากาศ ที่บ่อบ้านพี่สาวพี่เขยมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ นี่ก็เป็นการทำเกษตรพอเพียงค่ะ ปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงปลานะคะ
ค่อยๆตอดกิน
นี่ก็จะหว่านแค่สามรอบนี้นะคะ นี่ก็พอแล้วค่ะ โอ้ได้เยอะอยู่นะคะ นี่ก็จะเก็บใส่ถังค่ะ เพื่อไปขยายพันธุ์ต่อที่บ่ออำเภออรัญญประเทศนะคะ นี่ค่ะ พี่สาวก็ช่วยด้วยค่ะ ช่วย เก็บปลานะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ